เรื่องเล่ากฎแห่งกรรมนี้ เริ่มต้นจากมนุษย์เราหากิน บนความทุกข์ของสัตว์นานาชนิด มาตั้งแต่ครั้งอดีตกาล ทั้งถลกหนังนำมาทำเครื่องนุ่งห่ม แล่เนื้อมากินเพื่อประทังชีวิต ทั้งสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ ไม่มีสัตว์ชนิดใดจะรอดเงื้อมือมนุษย์ไปได้ อาจเรียกได้ว่าเป็นธรรมชาติของการดำรงชีวิต ในอดีตเราฆ่าเพราะจำเป็นต้องฆ่า เมื่อมาถึงยุคปัจจุบัน มนุษย์เราเห็นแก่ตัวมากขึ้น เริ่มสรรหาวิธีการฆ่าสัตว์แบบทรมาน เพื่อเพิ่มอรรถรสในการกินมากยิ่งขึ้น การพรากชีวิตผู้อื่นเพื่อนำมาต่อชีวิตให้กับตนเองนั้นก็บาปมากพออยู่แล้ว แต่การฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเพื่อความบันเทิงส่วนตัวนั้น ถือเป็นบาปมหันต์อย่างหาที่สุดมิได้ แต่เดิมนั้นฉันเกิดในครอบครัวคนจีนที่มีอันจะกินย่านสาทร ด้วยความเป็นลูกสาวคนเล็ก จึงได้รับการเลี้ยงดูเอาอกเอาใจมาตลอด นิสัยที่ติดตัวมาตั้งแต่เล็กอย่างหนึ่งที่แก้ไม่หาย คือชอบเอาแต่ใจและโมโหง่ายมาก พร้อมจะหาเรื่องผู้ใหญ่ได้ทุกเมื่อ ในขณะเดียวกัน กิจการของคุณพ่อก็รุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆ ทำให้วันๆคุณพ่อเอาแต่ทำงาน วิ่งวุ่นติดต่อลูกค้าจนไม่มีเวลาสนใจว่าฉันจะทำอะไร จะเล่นจะเรียนอย่างไร จวบจนอายุครบ5 ขวบเต็ม ตอนนั้นคุณแม่ไปอยู่ฮ่องกงราว1 อาทิตย์ ทำให้ฉันรู้สึกเหงา และจู่ๆก็รู้สึกโกรธ ทั้งๆที่ไม่มีเรื่องให้ต้องโกรธ ขี้งอน ขี้น้อยใจมากเกินธรรมดา แต่ว่าฉันไม่เคยแสดงอาการเหล่านี้ให้พ่อแม่เห็น ได้แต่แอบกระทืบตุ๊กตาหมีบนห้องนอน ปาหมอนบ้าง ตะโกนโหวกเวกบ้าง จนในที่สุดก็ทนไม่ไหว รู้สึกว่าการระบายออกแบบนี้เริ่มไม่ได้ผล ฉันยังคงไม่หายโกรธ พลันสายตาก็มองออกไปนอกระเบียงบ้าน ฝนกำลังจะตก ท้องฟ้ามืดครึ้ม ตรงพื้นระเบียงสีขาวหม่น ฉันสังเกตเห็นมดดำจำนวนมหาศาล กำลังเดินขบวนเร่งอพยพรังไปหาที่หลบภัย พวกมันกำลังมุ่งหน้าเข้ามาในห้องนอนของฉัน เมื่อเห็นดังนั้นมีหรือจะรอช้า อารมณ์กราดเกรี้ยวที่กำลังพุ่งพล่านครอบงำจิตใจโดยสมบูรณ์ ฉันตรงไปกระทืบเท้าฆ่าพวกมดตัวเล็กๆเหล่านั้นอย่างเมามัน รู้สึกเหมือนกำลังเล่นเกม ยิ่งฆ่ายิ่งสนุก ได้ปราศจากความรู้สึกผิดชอบชั่วดีใดๆทั้งสิ้น แต้มที่ทำได้วันนั้น คือชีวิตของมดดำราว 2,000 กว่าตัว หลังจากวันนั้นเมื่อไรก็ตามที่เห็นมดเดินมา เป็นต้องลุกขึ้นกระทืบทุกครั้งไป จนกระทั่งอายุ 11 ปีจู่ๆคืนหนึ่งก็ฝันแปลกๆ ในฝันเห็นมดดำพวกนั้นที่ฆ่าไปเกือบหมื่นชีวิต นั่งรถไฟรูปหัวกะโหลกสีดำมาตามทางรถไฟ รถไฟขบวนนั้นแล่นผ่านหน้าบ้านฉันไป พลันสายตาที่จับจ้องของมดดำเหล่านั้น ก็เปลี่ยนเป็นสีแดงเพลิงคล้ายไฟอาฆาต ฉันสะดุ้งตื่นกลางดึก เหงื่อไหลชุ่มหลังและรู้สึกเวียนศีรษะ อาเจียนไปหลายรอบจนกระทั่งรุ่งเช้า แม่เห็นท่าไม่ดีจึงบอกให้พ่อพาไปโรงพยาบาล ทันทีที่ไปถึง ฉันก็ถูกกักตัวไว้ที่ห้อง ICU หมอบอกอาการหนักมากเหมือนจะช็อกได้ตลอดเวลา แต่ว่าน่าแปลกหมอกลับยังหาสาเหตุของโรคไม่เจอ แม้เวลาจะผ่านไป 12 ชั่วโมงแล้วก็ตาม ทำให้ไม่สามารถทำการรักษาใดๆได้ ในขณะนั้นทำได้แค่ให้ออกซิเจนและน้ำเกลือไปก่อน ฉันต้องทนทรมานอยู่แบบนั้นนานถึง 12 ชั่วโมง จนเวลาผ่านไปถึง 1:35 น.ฉันก็ไม่รู้สึกตัวอีกต่อไป เกิดสภาวะเลือดเป็นกรด ชักดิ้นทุรนทุรายอยู่บนเตียงคนไข้ ท่ามกลางหมอและพยาบาลที่พยายามช่วยกันยื้อชีวิต ผลของการตรวจเลือดต่ำกว่าของคนปกติ นั่นทำให้หมอหาสาเหตุของโรคที่แน่ชัดได้ทันทีว่า ฉันโคม่าเพราะโรคเบาหวานนั่นเอง ช่วงคาบเกี่ยวระหว่างความเป็นกับความตาย เหมือนได้ยินเสียงร้องไห้ของพ่อกับแม่อยู่รางๆ ในตอนนั้นฉันแทบไม่เหลือลมหายใจ อีกทั้งรู้สึกง่วงนอนมาก อยากหลับเหลือเกิน แต่พอคิดจะหลับหมอก็เขย่าแรงๆให้ตื่น พร้อมกับตะโกนว่า ห้ามหลับนะ ห้ามหลับเด็ดขาด ราวกับรู้ว่าหากฉันหลับไปเมื่อไหร่ ก็จะไม่มีวันตื่นขึ้นมาอีกตลอดกาล โชคยังดีฉันรอดชีวิตมาได้ราวกับปาฏิหาริย์ในสภาพทุลักทุเลเหลือทน มีไม่กี่คนบนโลกนี้ที่โคม่าขนาดนี้แล้วยังรอดชีวิตมาได้ บทสรุปที่ว่าฉันเป็นโรคเบาหวานตั้งแต่อายุ 11 นั้น ช่างทำใจยอมรับลำบากเหลือเกิน ฉันต้องปักเข็มฉีดยาลงบนเนื้อตัวเองไปตลอดชีวิตที่เหลือ นี่ยังไม่นับโรคแทรกซ้อนทางตา และทางไตที่ฉันได้รับมาเป็นของแถมด้วย คืนหนึ่งในโรงพยาบาล ฉันกึ่งหลับกึ่งตื่น เห็นภาพรถไฟขบวนเดิมแล่นผ่านหน้าบ้าน เหมือนกับที่เคยฝันก่อนหน้านี้ แต่คราวนี้มดพวกนั้นยิ้มให้ แต่ว่าเป็นยิ้มสะแยะอย่างน่ากลัว ฉันสะดุ้งตื่นด้วยความตกใจสุดขีด ร้องไห้โวยวาย และเล่าเรื่องทั้งหมดให้แม่ฟัง แม่ปลอบใจฉันทั้งน้ำตา ทันทีที่ออกจากโรงพยาบาลได้ท่านก็พาไปทำบุญทำทาน อุทิศบุญกุศลให้มดพวกนั้น ซึ่งเป็นเจ้ากรรมนายเวร ตอนนี้ฉันรับรู้และสำนึกผิดแล้ว บาปที่เคยได้กระทำไว้มันช่างเลวร้ายเกินให้อภัย ฉันเกือบตายมาแล้ว การที่ยังรอดมาได้ราวปาฏิหาริย์ เป็นไปได้ว่าบุญเก่ายังหนุนนำให้โอกาสฉันกลับมาแก้ตัว ทำบุญชดใช้เจ้ากรรมนายเวร และฉันต้องชดใช้สิ่งที่ตนได้กระทำไว้ไปตลอดชีวิต จากนี้ไปฉันตั้งใจจะสร้างกุศลอุทิศให้มดเหล่านั้น และเลิกการฆ่าสัตว์ทุกชนิด ชีวิตใครใครก็รัก ทุกชีวิตล้วนมีค่า หยุดหาความสุขบนความทุกข์ของสิ่งมีชีวิตร่วมโลก ไม่ว่าเขาจะเป็นสัตว์เล็กแค่ไหนก็ตาม เหตุการณ์ในครั้งนั้นกลายเป็นเรื่องลี้ลับ ที่ช่วยตอกย้ำเป็นบทเรียนที่ฉันต้องจดจำไปแสนนานว่า ให้ทุกแก่ท่าน ทุกนั้นถึงตัว ในปี 2547 ข้าพเจ้าจำได้ดี ข้าพเจ้าได้พาเพื่อนชาย3คนไปเยี่ยมญาติที่นครราชสีมา ด้วยรถปิกอัพส่วนตัว เมื่อไปถึงก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี และเป็นกันเอง เพราะได้จากกันไปนาน ได้พักอยู่ที่นั่น1คืนตามความขอร้องของญาติ พอรุ่งเช้าขึ้นมาเป็นวันใหม่ หลังรับประทานอาหารเสร็จแล้ว ข้าพเจ้าบอกญาติว่าจะไปกราบนมัสการหลวงพ่อคูณปริสุทธโธที่วัดบ้านไร่ เพื่อบูชาพระเครื่องแล้วจึงจะพากันเลยกลับบ้าน เมื่อไปถึง ก็จอดรถเอาไว้ในที่สมควร แล้วพร้อมกันเข้าไปกราบนมัสการท่านหลวงพ่อคูณ ท่านได้ถามว่าพากันมาจากไหน ต้องการอะไร ข้าพเจ้าได้กราบเรียนว่าอยู่ที่จังหวัดยโสธร ต้องการอยากได้ของดีจากท่าน และท่านรดน้ำมนต์ให้เพื่อเป็นสิริมงคล ท่านบอกว่าพากันขยับเข้ามาใกล้ๆ แล้วพากันก้มหมอบลง กูจะรดน้ำมนต์ให้ แล้วท่านก็เอาใบหญ้าคาที่มัดรวมกันจุ่มน้ำพุทธมนต์ในหม้อใหญ่ สลัดใส่ข้าพเจ้าและพวกเพื่อนๆเบาๆ โรคภัยไข้เจ็บให้เป็นสุขทุกเมื่อเถอะนะ แล้วท่านก็เอาม้วนกระดาษกลมๆเคาะศีรษะพวกเรา คนละ 2-3 ทีแทนการเป่าเสก เพราะในวันหนึ่งมีผู้คนมาหาท่านมาก จะเป่าด้วยปากไม่ได้ ต่อจากนั้นท่านก็เอาพระเครื่องให้คนละองค์ เป็นรูปเหมือนท่าน รุ่นกูนั่งหอปลอดภัยดีมีลาภ เราบูชาพระเครื่องจากท่านคนละ100 บาท แล้วท่านก็บอกให้ถอยออกไปห่างๆ ให้พวกคนอื่นเข้ามา และบอกอีกว่าถ้าไม่มีกิจธุระจำเป็นขอให้รอก่อน กูจะเทศให้ฟัง ในขณะนั้นได้มีผู้คนทยอยเข้ามารดน้ำมนต์เคาะศีรษะ แล้วรับเอาพระเครื่องมาทั้งหมด4กลุ่ม รวมกันเป็นประมาณ50กว่าคน ท่านบอกให้นั่งรอก่อนอย่าเพิ่งเข้ามาหากู ทุกคนจงหันหน้ามาหากูพากันนั่งดีๆกูจะเทศสั่งสอน ฟังเด้อให้ตั้งใจฟังดีๆกูจะสอนพวกมึง ได้พากันมาหากูวันนี้ก็เพื่ออยากจะได้ของดี เพื่อเอาไปคุ้มครองรักษาตัวเอง เมื่อเอาไปแล้วจงอย่าประมาทต้องทำความดีเว้นความชั่ว เช่นเสพยาเสพติด ผิดศีล5ประการเป็นต้น หากพวกมึงประพฤติชั่วพระเครื่องไม่คุ้มครองนะ รดน้ำมนต์ขอศีรษะก็ไม่ครั้งถ้าประพฤติดี ทุกอย่างก็จะคุ้มครองพวกมึงตลอดจนเทวดารักษา จำไว้ดีๆเด้อที่กูสอน เมื่อหันหลังให้กูอย่าพากันหลงเพ้อ ทุกวันนี้คนเราส่วนมากได้ของดีไปแล้วมักจะอวดโอ้อหัง ลืมศีลลืมธรรมของพระพุทธเจ้า ศีลธรรมไม่มาโลกาจะวินาศ ถ้าศีลธรรมหนีไปไฟบรรลัยกันจะไหม้โลก จำเอาไว้กูสอน รู้ไหมทุกวันนี้ประเทศเราทางภาคใต้เดือดร้อนวุ่นวายไปหมด เพราะขาดศีลธรรม คนชั่วใจบาปลอบเผาโรงเรียนเผาโรงพักตำรวจ เผาป้อมยามตำรวจฆ่าตำรวจ ปล้นคลังอาวุธ นอกจากนี้ยังมีข่าวร้ายไม่เป็นมงคล คือครูบาอาจารย์ข่มขืนลูกศิษย์ พ่อข่มขืนลูกสาว หนุ่มหื่นกามฉุดกระชากนักศึกษาสาวไปรุมข่มขืน นักเรียนยกพวกตีกัน โอ้ยสารพัดสารเพกูปวดหัว ทั้งนี้เพราะพากันขาดศีลธรรม ลืมศีลธรรมของพระพุทธเจ้า ไม่ว่านับถือพระพุทธศาสนา อย่างนี้นับถือแต่ปากใช่ไหม เข้าทำนองที่ว่ามือถือสากปากถือศีล อย่าได้ละเลยศีลธรรม ขอให้มีประจำใจอยู่เสมอ หมั่นเข้าวัดฟังธรรมสนทนาธรรมกับท่านผู้รู้ ฝึกใจให้สงบ อย่าปล่อยให้เป็นไปตามยถากรรม เหมือนไฟจะปล่อยให้เป็นอิสระไม่ได้ ให้มันอยู่ในกล่องในเตาในวงจร ถ้าขืนปล่อยเป็นอิสระก็เกิดโทษทุกข์มหันต์ เช่นเห็นบุหรี่สูบแล้วเก็บดับให้เรียบร้อย อย่าปล่อยให้เกะกะตามความมักง่ายของเรา มันอาจจะเกิดไฟไหม้บ้านเมืองวินาศชิบหาย ให้พากันหมั่นประคับประคองใจอยู่ในกรอบศีลธรรมเน้อ กูบอกกูสอนจำไว้ให้ดี กูจะนำเรื่องกฎแห่งกรรมมาสอนเพื่อเป็นคติธรรมเตือนใจ ให้รู้สึกสำนึกตัวกลัวผิด จะได้ทำความดีมากๆต่อกันไป ไอ้เดชเป็นหลานชายกู เมื่อมันเติบโตขึ้นมาเป็นหนุ่มอายุได้ 17-18 ปี ชอบทำอะไรตามใจของตัวเอง ไม่เกรงกลัวบาปกรรม มันชอบไปรับจ้างคุมกำเนิดสัตว์ เช่นวัวควายหมูหมาที่เป็นตัวผู้ พูดง่ายๆก็คือตอนนั่นเอง การตอนนั้นนะเป็นบาป เวรกรรมจริง กูจะเล่าให้ฟัง เมื่อมีคนนำไอ้เดชไปตอนควายหรือวัว มันจะเตรียมอุปกรณ์การตอนต่างๆไปด้วย เช่นเชือกเส้นใหญ่1เส้นยาวประมาณ10วา ค้อนเหล็ก1อัน มีดแหลมคมๆ1เล่ม ไม้ตลับคู่สำหรับคีบอัณฑะ1คู่ กระปุกใส่ยาสมุนไพรปรุงสำเร็จแล้ว1กระปุก เวลาจะตอนมันจะวานให้เจ้าของสัตว์ช่วยบ้างในตอนแรก คือจับควายตัวนั้นมาใกล้ๆ เอาใจมันทำให้เชื่อง แล้วเอาเชือกผูกขาข้างหนึ่ง จับเชือกเวียนรอบตัวควายนั้นหลายๆรอบ เชือกจะรัดขามันรอบทั้ง4ขา จะล้มลงและเอาเชือกผูก4ขารวมกันให้แน่น แล้วเอาไม้ตลับคู่นั้น สอดเข้าไปในพวงอัณฑะ คีบลงไม่ให้ลูกไข่วิ่งเข้าไปในท้อง ให้ลูกโซ่ปนออกมา แล้วประกบไม้ตลับคู่นั้นเข้ากัน หนีบหนังพวงอัณฑะให้แน่นๆ จับเอาท่อนไม้หรือเขียงมารองและจับค้อนเหล็กนั้น ทุบๆลูกไข่แรงๆ 7-8 ครั้ง จนลูกไข่นั้นแตกละเอียด แล้วมือจับออกมาให้หมด แล้วจึงเอายาสมุนไพรที่ปรุงแล้วเป็นก้อนดำๆข้นๆ ยัดเข้าไปในพวงอัณฑะที่แตก แล้วก็เสกเป่าด้วยเวทมนต์ 2-3 ครั้ง ก็แก้เชือกปลดปล่อยให้มันไป วิธีที่1ผ่านไป วิธีที่2ในเบื้องต้นก็ทำเช่นเดียวกัน แต่ตอนสุดท้ายเอาไม้คู่ตลับ คีบพวงอัณฑะแล้วจะใช้มีดแหลมคมๆเชือดให้ขาด แล้วเอาลูกไข่ออกมา เอายาสมุนไพรยัด เสกเป่ามนต์กลคาถาเช่นเดียวกัน สัตว์อื่นๆหมูหมาวัวก็ทำเช่นเดียวกัน จะเจ็บปวดไหม ลองนึกดูเอาเอง ตัวที่ถูกตอนนั้นมันจะเจ็บปวดรวดร้าวมาก ดิ้นรนทุรนทุรายจนเยี่ยวแตกขี้แตก ตาทั้งสองเหลือกลานแดงถลน น้ำตาไหลพรากอาบแก้มจนสุดจะเหลือทนแล้วจึงรอดมาได้ ไอ้เดชใจหยาบช้าเหลือเกิน มันหากินแบบนี้เกือบ20 ปีจึงมาเลิกเอาตอนได้ลูกเติบโตขึ้นมานี่เอง ในครอบครัวไอ้เดชมีควาย3ตัว มีควายตัวผู้ใหญ่ล่ำสันตัวหนึ่ง ตื่นเช้าขึ้นมา มันจะนำไปเลี้ยงที่ทุ่งนาทุกวัน วันหนึ่งมีควายตัวผู้ตัวหนึ่งจรเข้ามาในเขตท้องนาของไอ้เดชนั้น เมื่อมันเห็นควายตัวผู้ไอ้เดชมันก็ชะเง้อชะแง้รอท่า แล้วสัก2 นาทีก็ชนกัน ทั้งสองตัวพันตูกันไม่ยอมถอย ราวสัก10 นาทีควายจรตัวนั้นสู้ควายไอ้เดชไม่ได้ ทำท่าจะวิ่งหนีไป ควายไอ้เดชวิ่งติดตาม ไอ้เดชเมื่อเห็นเช่นนั้นก็ถือไม้ไล่ตามไปหวังจะไล่ให้กลับคืนมา ด้วยความหนุ่มคึกคะนองเพราะตกมัน เมื่อเห็นว่าเจ้าของไปขวางทางก็ใช้เขาขวิดเข้าวางต้นขาทั้งสองของไอ้เดชจนล้มลง แล้วมันก็กระโดดเหยียบต้นขาขวาไอ้เดช และขาหนึ่งเหยียบหลังไอ้เดชแล้วกระโดดตามคู่อริไป เพื่อนชาวนาทั้งหลายเห็นเช่นนั้นก็พากันวิ่งรุมเข้ามาช่วย จับพยุงให้ไอ้เดชลุกขึ้น แต่มันหมดสติไปเสียแล้ว จึงช่วยกันหามเข้าไปในบ้าน และเอารถมาเอาไอ้เดชนำส่งโรงพยาบาลโดยด่วน แพทย์ได้ตรวจดูอย่างละเอียดปรากฏว่า ต้นขาข้างขวาแตกละเอียด ต้องตัดต้นขานั้นทิ้ง ส่วนหลังช้ำบวม ต้องอยู่โรงพยาบาลหลายวันจึงนำกลับบ้าน ไอ้เดชเป็นคนพิการ คือต้นขาข้างขวาถูกตัดทิ้ง หลังที่ถูกควายเหยียบกลายเป็นอัมพาต ตายไปทั้งตัว กระดุกกระดิกได้แต่คอ ต้องทนทุกข์ทรมานด้วยความเจ็บปวด จะกิน จะขับถ่ายหนักเบาต้องทนทุกข์ทรมานอยู่เกือบปี ร่างกายผอมโซราวกับเปรต คราวใดเจ็บปวดตัวมันจะร้องเสียงเหมือนควายบ้าง วัวบ้าง สุนัขบ้างและหมูบ้าง เป็นไปตามแรงแห่งกรรมที่กระทำเอาไว้ ในวาระก่อนจะสิ้นใจ มันดิ้นไปมาได้เฉพาะคอแล้วร้องสุดเสียง 4-5 ครั้ง เหมือนหมูที่กำลังถูกตอน แล้วก็สิ้นลมหายใจไปต่อหน้าญาติพี่น้อง ที่มาดูอย่างน่าอนาถ เมื่อท่านหลวงพ่อเทศจบลง ข้าพเจ้ากับเพื่อนก็พร้อมกันกราบนมัสการลากลับบ้านในตอนบ่ายวันนั้น นี่แหละคือวิบากกรรมชั่วตามสนองให้เห็นในปัจจุบันทันตา ท่านสาธุชนที่รักเคารพทั้งหลาย พระพุทธองค์ทรงสั่งสอนว่า คนเราเกิดมามีกรรมเป็นของตน ใครก่อกรรมทำอย่างใดไว้ไม่ว่าดีหรือชั่ว ก็ย่อมได้รับผลของกรรมนั้น ดังนั้นจงหันหน้ามากระทำซึ่งความดีละเว้นความชั่ว ใช้ธรรมะเป็นโอสถ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะถูกทำลายลง ในความอหังการเป็นที่สุด พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงต่อไปว่า มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาในโลกนี้เป็นพี่น้องกัน เมื่อจากโลกนี้ไปแล้วจะต้องเหลือแต่วิบากกรรมเท่านั้น จงมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เมตตาอารีต่อกัน อย่าเบียดเบียนรังแกข่มเหงกันเลย กรรมที่กินสัตว์เป็นอย่างไร แล้วอย่างนี้เราจะไม่บาปกันหรือ เพราะเราต้องกินเนื้อสัตว์เป็นอาหาร ลืมบอกไป กรรมที่กินสัตว์นี้ ไม่ใช่หมายถึงเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อปลา หรือเนื้อสัตว์ทั่วๆไป แต่เป็นการกินสัตว์อย่างพิสดาร หรือง่ายๆก็คือการกินแบบที่คนปกติทั่วไปเขาไม่กล้ากิน แค่ได้ยินหรือได้เห็นก็ต้องตกใจหวาดกลัวและช็อกกันเลยทีเดียว แล้วสัตว์ที่ต้องห้ามกิน หรือไม่ควรจะกินนั้นมีอะไรบ้าง สัตว์ห้ามกินที่เป็นบาป ถ้าจะว่าไปแล้ว สัตว์บางชนิด คนไทยเราก็กินกันเป็นเรื่องปกติ เพียงแต่ลักษณะการฆ่ามันให้ตายนั่นสิ มันทรมานทรกรรมเสียยิ่งกว่าถูกฆ่าให้ตายในทันที ถือว่าบาปอย่างตั้งใจมาก บาปมากกว่าการฆ่าให้ตายโดยธรรมชาติ กินงูดองชูกำลัง เป็นที่รู้กันดีว่าชาวจีนไม่ว่าจะเป็นจีนฮ่องกง จีนแผ่นดินใหญ่ มักนิยมกินสัตว์แบบเปิดพิสดารมากที่สุด ยิ่งโปรโมทด้วยว่ากินแล้วเพิ่มพลังเซ็ก ยิ่งขายดีมากๆ ไม่รู้ว่าคิดได้แต่เรื่องนี้อย่างเดียวหรือไร ที่กินสัตว์เพื่อความสุขของตัวเอง ยิ่งสัตว์ประเภทใดกินแล้วเห็นผลเพิ่มพลังอำนาจทางเพศได้ชัด คนกินก็จะนำไปบอกต่อๆ เรียกว่าปากต่อปาก ยิ่งทำให้ขายดีขึ้นไปอีก สัตว์ที่นิยมนำมาดองกันก็มีทั้งงู ตะขาบ สัตว์สารพัดพิษพวกนี้ และเขาว่ากินแล้วแข็ง มาดูสิ ว่ากินแล้วจะเหมือนดังคำกล่าวหรือไม่ ที่จังหวัดหนึ่งของประเทศจีนมีหมู่บ้านแห่งหนึ่ง นิยมจับงูจงอางมาดองเหล้าขาย ที่ประเทศเราไม่ค่อยเห็นมีใครเอางูจงอางมาดอง เพราะยังไม่ทันจะดองก็ตายเสียก่อน ส่วนใหญ่บ้านเรามักใช้ตะขาบตัวใหญ่ๆมาใส่ขวดดอง ต้องดองทั้งเป็นๆ สรรพคุณก็จะเป็นเลิศ บ้านของน้องหมวยรายนี้ก็มีอาชีพจับงูจงอาง อาจรับมาบ้าง นำมายัดใส่ขวดยาดองทั้งเป็นๆ คุณผู้ฟังลองนึกภาพตามนะคะ โหลแก้วที่ใส่งูมันลื่น เมื่องูถูกยัดใส่ลงไปก็เลื้อยขึ้นไม่ได้เพราะมันลื่น จากนั้นน้องหมวยวัย20 ก็จะเอาเหล้าขาวเทใส่ลงไปให้เต็ม งูจงอางก็จมน้ำเมา การดองงูต้องใช้เวลาประมาณเดือน2 เดือน เพื่อให้ยาดองออกฤทธิ์จะได้สรรพคุณเจ๋งๆ การดองเหล้าที่ใส่ก็จะยุบลง อาจจะมาจากการระเหยหายไปเอง หรือเพราะงูที่ถูกดองช่วยกินด้วยก็ไม่รู้ เพิ่งผ่านไม่ทันไรยังไม่ถึงเดือน อาหมวยก็มองขวดเหล้าที่ในแต่ละขวด จะมีแต่งูวางเรียงกันอย่างมีความสุข เพราะมันหมายถึงเงินทั้งนั้น น้องหมวยก็ต้องตรวจดูปริมาณของเหล้าว่าเหลือเท่าไหร่ และดูว่าขวดไหนขายได้ แต่มีอยู่ขวดหนึ่งที่ปริมาณเหล้าที่ดองงูก็ยุบหายไปมากกว่าปกติ น้องหมวยจึงต้องไปเอาเหล้าใหม่มาเตรียมเพิ่ม ปกติงูที่ถูกแช่ในโหลยาดองที่เคยทำมา ไม่รู้กี่ร้อยกี่พันตัวต้องตายคาขวดทั้งสิ้น แม้ในตอนแรกมันจะดิ้นทุรนทุรายขาดอากาศ หรือสำลักเหล้าแต่เพียงไม่นานมันก็ต้องตาย พอตายแล้วน้องหมวยก็จะใช้ไม้เขี่ยหรือหนีบให้มันเป็นทรงที่ดูสง่า ดูดี คนซื้อเห็น ก็จะได้มีกำลังใจที่จะกิน แต่งูจงอางตัวนี้ท่าทางจะติดเหล้าไปเสียแล้ว แถมยังอึด หรือไม่ก็มีความอาฆาตพยาบาทต่อน้องหมวยอย่างแรงแน่ๆ อาจมีคู่ของมันอยู่ในขวดใกล้เคียงกันก็ได้ เหล้าที่อยู่ในโหลลดมากจนเห็นหัวงูอยู่เหนือน้ำ นางก็คิดว่างูต้องตายอยู่แล้วเหมือนตัวอื่นๆ ดังนั้นความกลัวจึงไม่มี แต่ว่าก็ลืมไปว่า เวรกรรมน่ะมันตามทันนะ มันเห็นและรออยู่ พอหยิบขวดมาเหมือนงูมันจะรู้ว่ามาแล้ว อีหมวย มึงขังกูจนติดเหล้า มึงต้องตาย จึงแกล้งนิ่งทำเป็นตายไม่ให้รู้ว่ามันยังไม่ตาย น้องหมวยค่อยๆเปิดฝาที่ปิดขวดออก ยังไม่ทันจะหยิบเหล้าเปล่าอีกขวดเทใส่โหลที่มีงูดองอยู่เลย เจ้ากรรมแท้ๆ งูจงอางรอจังหวะ รอเวลามาหลายวันแล้ว พอได้ช่องเท่านั้น มันก็พุ่งหัวโผล่ออกจากขวด ฉกกัดน้องหมวยทันที คงไม่ต้องกัดซ้ำเพื่อความมั่นใจ เพราะพิษงูจงอางร้ายแรงเสียยิ่งกว่าพิษงูเห่าหลายสิบเท่านัก งูตัวนั้นมันคงไม่อยู่รอให้ใครมาจับมันไปดองกินแน่ อาม่าเห็นน้องหมวยหายไปนาน มาเห็นอีกทีก็แข็งกลายเป็นศพเสียแล้ว นี่แหละสรรพคุณวิเศษจากฤทธิ์งูดองยา จะว่าไปแล้วเคยมีคนนำตะขาบขนาดใหญ่มากๆมาดองยา ใส่ขวดโหลเหมือนกัน แต่มันฉลาดเลยไม่ตาย พอเปิดฝาออกจะตักกินยาดองมันก็กัดมือเสียจมเขี้ยว เรื่องนี้เกิดขึ้นในเมืองไทยเรา เรื่องสัตว์ดองยามีเรื่องเล่าบ่อยครั้ง แต่ไม่ค่อยมีใครใส่ใจ เพราะไม่เห็นคุณค่าของชีวิตนั้นๆ การกินตั๊กแตนทอดกรอบ เรื่องนี้เกิดขึ้นในประเทศไทยเรา ในยุคที่คนนิยมกินตั๊กแตนปาทังก้ากันมาก มันจะมีตัวขนาดใหญ่ ตั๊กแตนพวกนี้มีอันตรายกับพืชไร่ของชาวบ้าน เขาจึงต้องจับ มิเช่นนั้นมันมาลงไร่ใครแค่ไม่กี่นาที วูบเดียวก็ถึงกับสิ้นเนื้อประดาตัวเลยทีเดียว ชาวบ้านจึงจับมันมากินให้หายแค้นเสียเลย แต่ด้วยความที่มันมีปริมาณมากๆ จึงต้องส่งขายให้คนกลาง ส่วนใหญ่จะยังเป็นๆ เรื่องขายตั๊กแตนทอดนั้นสมัยก่อนชั่งกันเป็นกิโล พอทอดแล้วก็นับตัวขาย มีน้ำจิ้มแถมให้ด้วย วิธีทอด ต้องเอาน้ำมันใส่กระทะให้ท่วมๆ เปิดไฟให้น้ำมันเดือดร้อนจัดๆก่อน จากนั้นคนขายก็จะตักตั๊กแตนเทลงน้ำมันเดือดๆ สักครู่พอเหลือง ก็ใช้กระชอนคล้ายสวิง ตักขึ้นมา มันทรมานและบาปมาก คนขายก็ขายอย่างนี้มานานแล้ว ขายจนไม่รู้ว่าจำนวนชีวิตของตั๊กแตนยักษ์จะมากเท่าไหร่ มากพอกับความเกลียดชัง ความหวาดกลัวที่มันมีให้กับมนุษย์หรือไม่ มันเป็นเพียงแค่แมลงสัตว์เดรัจฉาน ที่ช่วยลดปรับสมดุลให้กับโลกเท่านั้น จากวันละไม่กี่กิโล ก็สะสมเพิ่มเป็นพันๆกิโล นับจำนวนชีวิตไม่รู้กี่แสนล้านตัว คนขายโดยไม่รับรู้ว่ามันจะบาป คนกินก็ไม่คิดว่าตนจะบาป เพราะนานๆกินทีไม่ได้กินบ่อยๆ ทั้งคนขายคนกิน ไม่มีใครคิดว่าบาป คนกำจัดตั๊กแตนทำไปเพราะต้องการรักษาผลผลิตของตนเอง โดยไม่คิดหาวิธีอื่นมาแก้ไข เพื่อไม่ให้มันมากัดกิน เวรกรรมจะหมุนเป็นวงจรชีวิตเช่นกัน และในวันหนึ่งขณะที่ตั้งน้ำมันในกระทะ รอให้มันเดือด แม่ค้ารายนี้ก็เข้าบ้านไปหยิบของที่ลืม พอกลับมาที่ร้านเตรียมตั๊กแตนยักษ์ใส่กระทะ ไม่มีใครคาดคิด มือแม่ค้าจุ่มลงไปในกระทะ ไม่มีใครคิดว่าแกจะเอามือจุ่มลงในน้ำมันร้อนๆ มือของแกพองบวมแดงน่ากลัวมาก ต้องไปรักษาที่โรงพยาบาล สรุปวันนั้นไม่ได้ขายตั๊กแตน และแกก็เล่าให้ฟัง ถึงเหตุการณ์ในวันนั้นว่า ฉันไม่เห็นว่ากระทะมันร้อน ดูยังไงน้ำมันก็ยังไม่เดือด ฉันก็เห็นว่ามันยังไม่ร้อนจึงเร่งไฟ เอามือไปอังๆข้างบน ทีนี้จะทดสอบ จึงหยิบตั๊กแตนมาตัวหนึ่งจะหย่อนมันลงกระทะ มันกลับกัดมือฉัน ด้วยความตกใจฉันสะบัดมือก็เลยจุ่มน้ำมันในกระทะ เวรกรรมตามทันจริงๆ หลังจากนั้นมาแม่ค้าคนนี้จึงเลิกขายตั๊กแตน ขายชีวิตสัตว์เพื่อแลกกับเงิน แกก็ไปทำบุญหมั่นสวดมนต์และแผ่เมตตา มีเพื่อนแม่ค้าเหมือนกันถามว่าถ้าเลิกขายตั๊กแตนทอด แกจะขายอะไร ขายอะไรก็ได้ ที่ไม่ได้ฆ่าชีวิตเขาเพื่อให้ชีวิตเรารอด แม่ค้าคนนั้นตอบ และแกก็หันไปขายขนมหวานแทน ส่วนมือกว่าจะหายก็ค่อนข้างช้า ยังโชคดีที่แค่มือจุ่มลงไปเท่านั้น แกบอกว่า เราโดนแค่นี้ยังทรมาน ปวดแสบปวดร้อนแทบตาย และตั๊กแตนยักษ์พวกนั้นล่ะ มันต้องเบียดและถูกกดให้จมน้ำมันร้อนๆน่ะ มันจะทรมานสักเท่าไหร่ เหตุการณ์คนขายตั๊กแตนทอดถูกน้ำมันลวก เคยได้ยินมา 2-3 ราย ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อว่าอานุภาพแห่งความเจ็บปวด ความทุกข์ทรมานของสัตว์ตัวกระจิตริด จะสามารถส่งพลังมายังผู้กระทำมันได้ แม้จะไม่ใช่วันนี้ แต่ก็ต้องมีสักวัน ที่จะต้องรับชะตากรรมที่กระทำเอาไว้ ปาปานัง อาการนังสุขัง การไม่ทำบาปทั้งปวง เป็นเหตุให้พบแต่ความสุข